เรื่องราวลึกลับ ตำนานเหนือโลก History of Universe เจ้าจระเข้ยักษ์โอซามา ผู้ก่อการร้าย ฆ่าคนกว่า แปดสิบ ชีวิต แห่งน่านน้ำทะเลสาบวิกตอเรีย เจ้าจระเข้ยักษ์ตัวหนึ่ง ถูกตั้งชื่อตามโอซามา บินลาเดน ผู้ก่อการร้ายที่ทางการสหรัฐต้องการตัวมากที่สุด ตามความโหดร้ายของมัน หลังจากที่มันได้กินคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในทวีปแอฟริกาไปกว่า แปดสิบ คน โดยเชื่อกันว่าเจ้าสัตว์ดุร้ายตัวนี้มีอายุกว่า เจ็ดสิบห้า ปี และมันได้สร้างความหวาดกลัวแก่ผู้อยู่อาศัยริมทะเลสาบวิกตอเรียในประเทศยูกันดามาหลายชั่วอายุคนแล้ว จระเข้ยักษ์โอซามามีขนาดใหญ่ สิบหก ฟุต มันกินประชากร หนึ่งในสิบ ของหมู่บ้านลูกากาในประเทศอูกันดา ระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ไปจนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไปกว่า แปดสิบ คน ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆที่ลงไปเก็บน้ำในทะเลสาบ มีรายงานหลายครั้งว่า โอซามาสังหารชาวประมงไปหลายชีวิต มันชอบจู่โจมเรือเล็กจากด้านหลัง ชาวบ้านที่เคยเผชิญหน้ากับโอซามาได้เล่าเหตุการณ์วันนั้นว่า ในระหว่างที่เขาออกเรือกับน้องชาย เจ้าจระเข้ยักษ์เข้าโจมตีมาจากด้านหลัง เจ้าโอซามาได้ลากขาข้างหนึ่งของน้องชายที่ชื่อพลอลงน้ำไป และเล่าว่าผมเห็นน้องชายสู้กับจระเข้ได้ประมาณ ห้า นาที หลังจากนั้นเขาก็ถูกลากลงทะเลไป สองสามวันต่อมาเราก็พบหัวและแขนของเขา หลังจากที่ชาวบ้านต้องทนหวาดกลัวกับเจ้าโอซามามาหลายปี มันก็ถูกจับได้โดยชาวบ้านกว่า ห้าสิบ คน และเจ้าหน้าที่สัตว์ป่าจึงสามารถจับมันได้ในที่สุด แต่เจ้าโอซามาก็ไม่ได้ถูกฆ่าอย่างที่ชาวบ้านต้องการกัน แต่มันถูกส่งไปที่ฟาร์มจระเข้ในอูกันดา เพื่อเป็นต้นแบบในการคิดค้นสายพันธุ์จระเข้ยักษ์ โดยฟาร์มจระเข้ยักษ์ดังกล่าวนั้น จะทำการขยายพันธุ์เพื่อจะเอาหนังของจระเข้ไปขายในอุตสาหกรรมกระเป๋าในอิตาลีและเกาหลีใต้ต่อไป เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาแชร์ให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวต่างๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปค่ะ